สวัสดีจ้ะพี่น้อง กาแฟแก้วเก่าแก้วเดิมคือเก่าล่ะจ้ะ มาเด้อกาแฟดำฮ้อนๆ ตื่นตีสี่เหมือนเดิมจ้า พี่น้องจ้า ตีสี่ เมื่อคืนที่ฝนโปรยปราย ฝนตกโปรยปรายไหมพี่น้อง อากาศสีเย็นแน่จักหน่อย เช้าวันจันทร์จ้ะพี่น้องจ้า ลุกขึ้นมาหุงข้าว เตรียมของใส่บาตรคือเก่าล่ะจ้ะ เตรียมของให้หลานกินไปโรงเรียน เฮ็ดอยากเฮ็ดกินคือเก่าล่ะจ้า เป็นจั่งใดบ้านเฮาฝนตกบ่จ้าพี่น้องจ้า ทางภาคอีสานตกบ่ บ้านยายนี่เมื่อคืนตกฝนตกเด้อ อยู่สมุทรปราการ อยู่บ้านคลองสวนคืนฝนตกเด้อจ้ะ ตกบ่แรงดอก แต่ว่าก็ ก็เย็นอยู่ ดีกว่าบ่ตกเนาะพี่น้อง ดีกว่าบ่ตก คันบ่ตกเนี่ย โอ้ย ร้อนอ้าว โอ้ย สิตายเมื่อวานนี่ปวดหัวว่าซั่น ไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้เนาะ มันอ้าว ร้อนอ้าวแหมพี่น้อง กินกาแฟดำ กินแล้วก็สิได้ไปอาบน้ำ แต่งตัว เตรียมใส่บาตร สิเอาหลานอาบน้ำไปโรงเรียนนะพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ทุกมื้อทุกเว็นล่ะ นอกจากว่ามื้อใดลุกบ่ไหวเนาะ เนาะ ก็ลุกบ่ไหว คันเราลุกบ่ไหวเราก็บ่ได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลุกบ่ไหวก็บ่ได้ใส่ เฮ็ดสะสมบุญไว้พี่น้องเอ้ย สะสมบุญไว้ คันบ่สะสมบุญไว้ เราสิบ่มีข้าวถุงข้าวไถ่กินเด้ ได้ยินแม่ว่า เว้าให้ฟังเนาะ ห่อข้าวถุงข้าวไถ่ไว้ ผสมเล็กผสมน้อยไป เรามีหยังเราก็ใส่ ใส่ที่เรากินล่ะ ใส่ที่แนวที่เราเคยกินเคยอยากเคยกินล่ะเนาะพี่น้องเนาะ แม่สอนไว้ ก็ไปหาพี่สาว อยู่สำโรงกับพี่สาวก็สอนดีดีเนาะ หมวดเอื้อยเคนเลาก็สอนน้องสอนนุ่งดี ใส่ ใส่บาตรใส่พกมีน้อยใส่ตามน้อย มีหลายก็ใส่ส่ำเก่าล่ะพี่น้อง ค่อยใส่ทยอยใส่ทยอยเฮ็ด <laughs> เพิ่นพาเฮ็ดพาทำเนาะ เนาะพี่น้อง โอ้ กินกาแฟร้อนๆ อากาศเย็นแน่ยังน้อยฝนตกฝนลงนะพี่น้องเนาะ เท่านี้ล่ะจ้า เดี๋ยวสิมาเว้าอีหยังหลายๆเรื่องให้ฟังอยู่ เมื่อวานข้าปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวเมื่อวานนี่ร้อนอ้าวปวดหัวซักเสื้อผ้าให้แม่ใหญ่แล้วก็เอาเสื้อผ้าไปส่งเพิ่นแล้วโอ้ยเนาะ กลับมาข่อยก็มานอนอีกข่อยปวดหัว เท่านี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ